สวัสดีจ้า มื้อนี้ yaypha สิมาแนะนำทาสีลิปสติกจั่งใดให้ติดทนโดนเด้อจ้าเด้อ อันนี้ yaypha ทดลองมาเองก็เลยมาบอก อันนี้ทาขอบปากไปแล้ว ลิปสติกสีแดง อุ้ย แดงคัก บาดนี้ก็เกลี่ยไกลเกลี่ย <laughs> เรียบร้อย บาดนี้ มีแต่ละแป้งเก่าๆ แป้งที่บ่ใส่แล้ว แป้งฝุ่น แป้งตลับ ราคาถูกๆ ไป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 แปะมันลงไป ทามันลงไป ทาจนมันแห้ง จากที่ชุ่มๆจักหน่อย อืม สัมผัสได้ว่าเริ่มแห้ง กินอิหยังก็บ่ก็หลุดหลุดอยู่เป็นธรรมดา แต่ว่าอยู่ได้หมดมื้อ ลองเบิ่งเด้อ น่ะ อยากรู้ว่าแห้งขนาดใด แผ่นทิชชู่มา เบิ่งเด้อ มันสิออกบ่ นั่น ออกไปนิดเดียว ปะแป้ง โอ้ยบ่แม่น ถ้ายังสียังออกที่ทิชชู่ยังเป็นรอยเป็นสีอยู่ ก็เอาแป้งนี่ทาทับลงไปอีก ให้มันแห้งคักๆ เฮ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อ